สวัสดีครับวันนี้ Endoo Farm Rak นะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมระบบแผงโซล่าเซลล์นะครับ ระบบแผงโซล่าเซลล์ที่นี่นะครับบริหารจัดการน้ำเบ็ดเสร็จยี่สิบกว่าไร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
มีประมาณกี่ไร่นะครับคุณเผด็จครับ
อ่าตรงนี้อยู่ประมาณ สิบแปด ไร่ครับ
อ๋อสิบแปดไร่โอเคครับสิบแปดไร่นี่ก็คือ ใส่ บริหารจัดการน้ำด้วยแผงโซล่าเซลล์นี่ที่เดียวใช่ไหมครับ
ครับชุดชุดนี้ครับที่เดียวครับ
อ๋อกี่แผงครับเนี่ย
อ่าตัวนี้จะเป็นสิบ สิบแผงครับอ่าสามร้อย
สิบแผงใช่ไหมครับ
สามร้อยสามสิบวัตต์สิบแผงฮะแล้วก็ตีเป็นกิโลวัตต์ก็อยู่ที่สามกิโลวัตต์นะครับ
อ๋อโอเคครับแล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายอื่นๆครับค่าแผงและค่าดำเนินการเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณถ้ารวมเบ็ดเสร็จนะครับรวมเบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นนะครับ
อันนี้คือเบ็ดเสร็จจบทีเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ เจ็ดถึงแปดหมื่นบาทนะครับ
มีเจาะบาดาลไหมครับหรือว่า
เจาะบาดาลต้องเพิ่มครับตัวนี้เป็นเป็นน้ำน้ำธรรมชาติตัวนี้เป็น
อ๋อเจาะบาดาลก็ขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็
ครับ
ความลึกของการเจาะอีกรอบหนึ่งนะครับแต่นี่ไม่รวมเนาะครับ
ครับเจาะบาดาล ครับเจาะบาดาลประมาณอีก สองหมื่น บาทครับประมาณนั้นแหละครับ
อืม อ่ะมาดูนิดหนึ่งฮะดูใกล้ๆครับมีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็น จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ยเป็นแผงแบบตัวนี้จะเป็นแผงแบบ
ครับ แปดแผงเนาะ
ครับอ่า สิบแผงครับสิบ
อ๋อสิบแผงโอเค
ครับผม เป็นแผงสามร้อยสามสิบวัตต์สิบแผงนะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวนี้น่าจะถูกแล้วเนาะถูกกว่าเยอะเลย
อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้น่าจะขึ้นนะครับขึ้นขึ้นขึ้นครับผม
เอาขึ้นเหรอฮะอ๋อโอเค
ตัวนี้จะเป็นระบบดูดน้ำแบบปั๊ม
มาดูใกล้ๆนะ
ปั๊มหอยโข่งครับปั๊มหอยโข่ง
ครับ กี่กี่กี่แรงครับ
ตัวนี้สี่แรงครับตัวนี้สี่แรง
อ๋อนี่สี่แรง
ครับ
อ๋อโอเคครับ
สี่แรงม้าหอยโข่งครับ
อันนี้ก็คือกระจาย บริหารจัดการกระจายน้ำดูดน้ำเต็มที่
ครับก็ ก็จะมีแท้งน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับแท้งน้ำอยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็นครับ
เอ๊ะแต่คนละคนละที่ได้ใช่ไหมครับไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับคือเราดันขึ้นได้ครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ ก็คือบริหารจัดการน้ำ
ใช่
โดย ใส่แผงแล้วก็ ใส่เครื่องดูดน้ำ
ใช่ครับ
ก็อยู่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค
ตัวนี้ก็ใช้งานเฉพาะกลางวันนะครับ
นะครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้กลางคืนด้วยก็คือ
เราเพิ่มเพิ่มระบบแบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่
ครับแล้วก็ชาร์จครับผม
ครับก็อาจจะเพิ่มราคานิดหน่อยเนาะ
คือ คือวันหนึ่งเราใช้แค่สี่ชั่วโมงครับเหลืออีกเหลืออีกสี่ชั่วโมงเราก็ไปชาร์จได้ครับ
ครับครับ อืมโอเคโอเค เยี่ยมเลยนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับอยากจะติดตั้งแผงโซล่าเซลล์หรือไม่ก็ขอความรู้ในเรื่องของการ ติดตั้งคุณเผด็จก็สามารถให้ความรู้ได้ใช่ไหมครับติดต่อ
ยินดีครับยินดียินดีครับ
ที่คุณเผด็จโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ติดต่อผมได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับมีเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะ อ่า
เบอร์โทรใต้คลิป
อ่าเดี๋ยวใต้คลิปเราจะ
<laughs>
ครับเราจะให้ข้อมูลไว้นะครับทุกท่านสามารถสอบถามเรื่องของการติดตั้งสอบถามเรื่องของราคาโดยประมาณ ไม่คิดเงินใช่ไหมครับ <laughs> สอบถามไม่คิดเงินเนาะ
ไม่คิดตังค์ครับ
อ่าไม่คิดตังค์นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตั้งนะครับ คุณเผด็จก็ ให้บริการนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าไม่ไกลมากนะครับ คุณเผด็จก็พร้อมจะขับรถแล้วก็เดินทางไปดูหน้างานได้นะครับ
ครับผม
มีอะไรพิเศษนอกเหนือจากตรงนี้ไหมครับ ที่ที่คิดว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษของการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์
ก็หลักๆก็
ไม่ต้องใช้ไฟ
เราต้อง ไม่ต้องใช้ไฟครับคือไม่ต้องใช้ไฟ
<laughs> โอเค ครับ
พลังงานธรรมชาติมีเยอะครับช่วง
มีเยอะ ครับ
ที่เราที่เรามีใช้ทุกวันนี้ก็คือแสงอาทิตย์นะครับ
ลงทุนครั้งเดียวจบเลย
ครับลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวค่าฟงค่าไฟครับ
อืม ครับ อันนี้ก็คือจบเลยประมาณเจ็ดแปดหมื่น
ชุดนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟฟ้านะครับ
ครับ
เปรียบเทียบกับชุดนี้
เดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ
ใช่ เดือนหนึ่งประมาณ สองพัน สองพัน
โอ้
ถึงสองพันห้าร้อย
ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเราใช้ระบบชุดนี้นะครับจะคืนทุนประมาณสามปี
อืม
สามปีคืนทุนตัวนี้ติดตั้งมาแล้วสี่ปีครับ
สี่ปีแล้วใช่ไหมครับก็คือระยะเวลาการใช้งานนี่
ครับยังไม่เคย
กี่ปีได้ฮะสิบ สิบห้าปีหรือว่าตลอดไป
แผงโซลาร์เซลล์ยี่สิบห้าปี
แผงโซล่าเซลล์ยี่สิบห้าปี
ส่วนปั๊มก็รับประกันตาม
ตามอายุการใช้งาน
ตามอายุการใช้งานก็คือหนึ่งปีของผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตเขารับประกันให้เราหนึ่งปี
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าไม่มี อะไรมารบกวนมันจริงระบบจริงก็สามารถใช้ได้ตลอดไปเนาะครับ
ใช่อยู่ที่การดูแลของเราด้วยครับ
ครับครับ โอเคครับขอบคุณคุณประเดชมากครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องของการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์หรือจะฝากร้านก็ได้ครับ
อ่าเอาเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวจะ
ครับ
ฝาก ฝากให้คิดนะครับก็คือพลังงานที่เราใช้ทุกวันนี้พลังงานฟรีในโลกนี้มีอีกมากมายนะครับ
ว่า ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น พลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราเอาไปวิเคราะห์เอาไปคิดเพื่อให้เราประหยัดและคุ้มทุนที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
เห็นผมผมเนี่ยอยู่กับพลังงานแสงอาทิตย์มาหลายปี
ครับ
โซลาร์เซลล์คือตอบโจทย์ที่สุดในช่วงนี้ครับคือเราอยากประหยัดค่าไฟเราลงทุน
อืมโอเคครับ ก็คือลงทุนครั้งเดียว
ครับลงทุนครั้งเดียวหนักหน่อยแต่ว่าเราได้ทุนคืนแน่นอนครับผม
ครับ ครับครับแต่ว่าค่อยๆติดไปได้ไหมครับทีละนิดทีละหน่อยเช่น
ค่อยๆค่อยๆได้
ปีนี้มีสองแผงปีหน้าเพิ่มอีกก็ได้
ใช่ครับค่อยๆติดก็ได้ครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆครับได้อยู่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลนะครับใต้คลิปนะครับเบอร์โทรติดต่อคุณเผด็จด้วยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณคุณเผด็จมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ